สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาลองดองมะเขือเทศดูนะคะ ตอนนี้มะเขือเทศค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็นำมะเขือเทศไปล้างแล้วก็แคะขั้วบริเวณนี้ออกนะคะ พอแคะออกแล้วก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็คว่ำแล้วก็ผ่าเป็นซี เรียกซีแฉกเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอน้ำเดือด พอน้ำเดือดแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่มะเขือเทศลงไปต้มเนาะ
ค่ะต้ม
ค่ะ เดี๋ยวเราต้มมะเขือเทศไว้สักครู่แล้วเดี๋ยวเราไปน็อกน้ำเย็นนะคะ ประมาณสักยี่สิบสามสิบวิก็น่าจะได้แล้วค่ะ ตอนนี้น้องน่าจะได้ที่แล้วค่ะ เปลือกเริ่มร่อนออกมาแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราพักเอาขึ้นเลยแล้วก็เดี๋ยวเราไปน็อกน้ำเย็นกัน นี่ค่ะ พอเราน็อกน้ำเย็นอย่าต้มนานเกินไปนะคะ ถ้าต้มนานเกินไปแล้วเดี๋ยวมะเขือเทศจะเละ เสร็จแล้วเราก็ลอกเปลือกอย่างนี้ออกเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงน้ำซอสกันต่อก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงน้ำดองนะคะ น้ำดองจะประกอบไปด้วยชิโรดาชิค่ะ จะเป็นดาชิแบบใสๆ ดาชิสีขาวนะคะ แล้วก็ซุค่ะ ซุคือน้ำส้มสายชูญี่ปุ่นที่เขาเอามาทำข้าวปั้นกัน ถ้ามีปลาคัตสึโอะใส่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำเปล่านะคะ เราจะใช้ดาชิสามช้อนโต๊ะ น้ำส้มหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะส่วนผสมที่เราได้ก็จะประมาณนี้นะคะ
ใส่ไปได้เลย
จริงๆแล้วอัตราส่วนของตัวนี้นะคะ ใช้สำหรับมะเขือเทศสองลูก แต่เราจะลองใช้มะเขือเทศสามลูกดูค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศที่บ้านเยอะมากเลย ก็ผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ทำน้องมะเขือเทศของเราใส่ลงไปได้เลย จริงๆต้มนานไปหน่อยนะคะเนี่ย จริงๆมะเขือเทศน่าจะต้องเอาขึ้นไวกว่านี้อีกนิดนึง เพราะน้องจะเละเอาค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ เอ่อคลุกให้น้ำมันทั่วมะเขือเทศนะคะ แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นแช่ไว้ค่ะ ทานตอนเย็นๆนี่จะฟินมาก เอ่อทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ หรือสองชั่วโมงก็ได้นานกว่านั้นก็ได้ค่ะ น้ำจะได้ซึมเข้ามะเขือเทศ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วเนาะ
นี่ค่ะ
เมื่อเราดองครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเรามาหั่นแล้วก็เสิร์ฟกันนะคะ วิธีหั่นก็คือหั่นแบ่งออกมาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เอ่อเดี๋ยวขออนุญาตหั่นนิดนึงนะ
นี่ค่ะ
เราหั่นเป็นแปดส่วน เสร็จแล้วเราก็ราดน้ำราดลงไปค่ะ น้ำราด น้ำจากที่เราดองเมื่อสักครู่เนี่ยแหละค่ะ ที่เราดองทิ้งไว้เนี่ยแหละค่ะ น่าทานมากเลย
เสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ รสชาติก็จะเปรี้ยวๆหวานๆเย็นๆนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ